ป้าดาเล่าเรื่องวันนี้เผ็ดร้อนมันนะจ๊ะ วันนี้ป้าดามายืนรายงานสดอยู่แถวริมรั้วชายแดนค่ะทุกคนมาอัปเดตล่าสุดกันดีกว่า ถือว่ากระแสยังแรงทั่วโลกค่ะ South Korea เกาหลีใต้ ประกาศลงดาบกัมพูชานะคะ หลังถูกจับได้ว่าเป็นศูนย์กลางคอลเซ็นเตอร์และสแกมเมอร์ข้ามชาติค่ะ งานนี้ถึงขั้นมีหน่วยพิเศษโซลค่ะซุ่มบุกทลายเมืองสีหนุวิลล์ก็เล่นเอาเหล่ามิจฉาชีพเขมรเนี่ยวิ่งกันกระจุยกระจายกระเจิงจนขาขวิดละค่ะทุกคน แต่ที่พีคแล้วก็เด็ดสุดนั่นก็คือตัวแม่คิมจินอาวค่ะ เจ้าหน้าที่สาวสวยหญิงเหล็กแห่งเกาหลีใต้นี่แหละบุกเดี่ยวทลายอาณาจักรสแกมเมอร์ระดับโลก ทุกคนสังเกตแววตาเขานะตาเขานิ่งมาก แล้วนิ่งแบบนี้ป้าดาบอกเลย มีคนสั่นไปแล้วกว่าครึ่งประเทศค่ะ ในขณะเดียวกันเนี่ยทรัมป์แห่งอเมริกา เขาก็ประกาศปิดฉากกับฮุนเซน แล้วก็แก๊ง สิบสี่ เค นายเฉินจื้อนี่แหละค่ะ เจ้าพ่อสแกมโบเดียนี่แหละ โดนทั้งยึดทรัพย์ทั้งบิตคอยน์ไปกว่า ห้าแสนล้านบาท ตอนนี้ทั่วโลกเขากำลังจับตานะคะ เพราะว่าสีหนุวิลเนี่ยกลายเป็นเมืองร้างอาชญากรรมภายในข้ามคืนค่ะป้าดาว่าเฉินจื้อนี่อาจจะมีสิทธิ์ไปปลูกผักไปเลี้ยงหมูเห็ดเป็ดไก่ละค่ะ เรื่องใส่ใจชาวบ้านไว้ใจป้าดานะคะ